สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครสำคัญที่ถูกตัดออกไปในหนัง Marvel ที่จะมาถึงนี้ครับ ตัวละครตัวนี้เองเนี่ยคือหัวหน้าของสภาแคงนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Immortus นั่นเอง คือถ้าเราจะพูดถึง Kang the Conqueror คือเราจะบอกเป็นตัวละครเดียวไม่ได้ไง มันมีหลาย variant หลายรูปแบบจากหลายจักรวาลมากๆ และแต่ละตัวเองเนี่ยก็มีประวัติหรือว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดถึงตัวที่เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าใหญ่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ Immortus นั่นเอง และตัวของเขาเองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีเนื้อเรื่องมาในซีรีส์ Agatha Harkness ด้วยนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ตัวของแข้งอะเนาะก็ถูกตัดไปทั้งดุ้นเลยนะครับผม นั่นก็แปลว่าเราจะไม่ได้เห็นเรื่องราวของ Immortus แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ Immortus อะได้หลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะเอาข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับผมเอามาเล่าให้ฟังกันว่าประวัติความเป็นมาของ Immortus เนี่ยเขาเป็นยังไงและเขาเก่งมากน้อยขนาดไหน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าแหล่งข่าวอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนข่าวลือที่เขาลือว่ามีข่าวหลุดออกมา ก็อาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับผมแต่ถึงยังไงเนี่ยในส่วนของหนังเองอ่ะต่อให้มันจะได้ออกจริงๆเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีการปรับแก้อีกหลากหลายเวอร์ชันกว่าที่จะได้ทำออกมาจริงๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้เราก็ฟังเอาไว้สนุกๆก็พอนะครับผมยังไงซะเราก็คงไม่ได้เห็นตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาในหนังอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลยสำหรับแฟนๆของแคงนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละทำไงได้ครับผมมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วเรามาฟังกันสนุกๆดีกว่าครับว่า Immortus เขาเป็นใครมายังไงโดยเรื่องราวของ Immortus เองเนี่ยจะถูกเล่าออกมาในซีรีส์ Agatha All Along ในระหว่างที่ตัวของ Agatha นั้นได้เดินทางไปกับกลุ่มแม่มดและเดินทางเข้ารับการทดสอบของแม่มดนั่นก็คือ The Witch Road นั่นเองนะครับผมการเดินทางบนถนนแห่งแม่มดนะครับโดยเรื่องราวนี้นะครับผมก็จะมีการกล่าวถึง Immortus ด้วยแต่ส่วนนี้ก็น่าจะถูกตัดออกไปโดยเรื่องราวของ Immortus เองอ่ะก็จะพูดถึงต้นกำเนิดของ Variant คนนี้เนี่ยแหละครับโดยเขาเองเนี่ยได้เกิดมาในยุคอียิปต์โบราณนะครับผมในยุคนั้นเองเนี่ยก็เป็นยุคสมัยของอพอคาลิปส์นะครับที่ได้ปกครองดินแดนอียิปต์อยู่พร้อมกับเหล่าสมุนของเขานั่นก็คือสี่จตุรอาชาที่นี้เองเนี่ย Immortus ได้เกิดมาในครอบครัวทาสแต่ครอบครัวทาสครอบครัวนี้เนี่ยมีการฝึกเวทมนต์อยู่ภายในนะครับผมซึ่งแม่ของ Immortus เองตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็นผู้ใช้เวทมนต์แล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มแม่มดโบราณในระหว่างที่ตัวของ Immortus ยังเด็กอยู่ตัวของเขาได้เจอกับหนึ่งใน variant ของราวาน่าเลนสเลเยอร์หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมราวาน่าเนี่ยก็มี variant อยู่กับแคงเต็มไปหมดเลยคือถ้าอิงตามใน comic นะครับผมตัวของแคงเนี่ยได้เอาราวาน่ามาใส่เครื่อง ยิงเวลาของเขานะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยรักราวาน่ามากๆแต่ตัวของเขาไม่สามารถรักษาเธอเอาไว้ได้ทำให้เธอเนี่ยอยู่ในสภาวะโคม่าจะตายก็ไม่ตายจะเป็นก็ไม่เป็นตัวของเขาเองเนี่ยก็เลยยิงเธอเข้าสู่กระแสเวลานะครับผมทำให้ตัวของเธอเนี่ยกลับมาเกิดใหม่ในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้ตัวของแคงเองอ่ะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเธอนับครั้งไม่ถ้วนนะครับผมก็คือเป็นความพยายามด้านความรักนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้ราวาน่าเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ตามช่วงเวลาเต็มไปหมดเลยแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าในหนังเนี่ยเขาจะเอามาใส่ด้วยหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าจากข้อมูลนะตอนนี้ตัวของ Immortus ก็ได้เจอกับทาสสาวอีกคนหนึ่งที่อายุเท่าๆกันแล้วก็ตกหลุมรักกันนั่นก็คือตัวของราวาน่านั่นเองครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนั่นก็คือกลุ่มแม่มดของแม่ของ Immortus เนี่ยได้ก่อกบฏต่อต้านอพอคาลิปขึ้นมานะครับผมในการต่อสู้นะครับตัวของแม่ได้เสียชีวิตลงซึ่งก็ตายในอ้อมแขนของ Immortus เลยนะครับผมแล้วก็ได้บอกว่าจงอย่าได้ทำความผิดซ้ำเหมือนกับที่แม่ทำเอาไว้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้ Immortus นั้นมีความเกลียดชังต่อฝั่งของ X-Men หรือว่าพวก Mutant มนุษย์กลายพันธุ์นั่นเองครับเพราะว่าในตอนแรกเนื่องจาก Immortus เองเนี่ยไม่ได้มีกำหนดที่จะถูกส่งมาในแค่ในเรื่องอากาธาอย่างเดียวนะแต่จะไปโผล่ใน X-Men เก้าสิบเจ็ด ซีซั่นสองด้วยนะครับผมแต่ตรงนี้ก็น่าจะถูกตัดออกไปทั้งหมดนั่นแหละครับก็โอเคอันนี้ก็เป็นเหมือนการปูทางมาสู่เรื่องราวของทางฝั่ง Mutant จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมกลุ่มแม่มดเนี่ยก็ได้รวมพลังกันในการส่ง Immortus ให้หนีรอดออกมาได้นะครับผมโดยสุดท้ายแล้ว Immortus ก็รอดชีวิตมาได้แล้วก็ได้เดินทางระหกระแหงเนี่ยไปยังภูเขาวันดากรนะครับผมตัวของเขาเองเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับตัวของคาตอนแล้วก็สิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเดมิเอิร์ธนะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมาแล้วก็ได้เขียนตำราดาร์คโฮขึ้นมาโดยคาตอนเองเนี่ยตอนแรกก็ต้องการจะใช้ Immortus เป็นภาชนะของตัวเองนะครับผมแต่ทว่ามันก็ทำข้อตกลงกันและคาตอนเนี่ยก็มาช่วย Immortus ในการที่จะสร้างดาร์คโฮขึ้นมาครับแต่เมื่อเรียนรู้วิชาเวทมนต์ศาสตร์มืดไปเรื่อยๆเนี่ย Immortus ก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆและสุดท้ายนะครับผม Immortus ก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Multiverse ผ่านเวทมนต์ที่เขาร่ำเรียนมาตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมตอนแรกก็ต้องการจะไปติดต่อกับ variant ของเขาที่อยู่ในจักรวาลอื่นๆแต่ถูกห้ามเอาไว้นะครับผมแต่ Immortus เนี่ยก็มีความฝันว่าตัวของเขาเนี่ยจะตั้งสภาแห่งแข่งขึ้นมาครับเพราะเขารู้ดีว่าเหตุการณ์ต่อไปใน Multiverse เนี่ยจะเป็นยังไงเขาก็เลยรวบรวมพลังที่มีและจัดการคาตอนและทำลายสิ่งมีชีวิตมืดเพื่อทำให้เขาเนี่ยกุมอำนาจของตัวเองเอาไว้ได้และตัวของเขาก็เดินทางไปยัง Multiverse เพื่อสร้างสภาแข่งขึ้นมาเราจะเห็นได้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยมีลักษณะดำทั้งตัวเลยนะครับผมแบบว่าดำเมี่ยมอ่ะคือดำแบบดำเกินมนุษย์ทั่วไปถูกปะอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นผลจากการที่ตัวของเขาเนี่ยได้ใช้เวทมนต์มืดเยอะนะครับผมจนเวทมนต์แห่งศาสตร์มืดเนี่ยได้ครอบงำตัวของเขามันก็จะเหมือนกับวาด้านั่นแหละแต่วาด้าที่ใช้ดาร์คโฮมาในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยก็ถูกความมืดกลืนกินแค่บริเวณนิ้วนะครับเราไม่ได้เห็นทั้งตัวเนี่ยดำไปหมดเลยแต่ Immortus เนี่ยคือแบบโอ้โหเวทมนต์ความมืดนี่คือแบบ ลายล้อมตัวมึงอะจนมึงเนี่ยดำไปทั้งตัวไปหมดเลยถูกความมืดเนี่ยกลืนกินไปหมดเลยนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นจอมเวทที่โหดมากๆนะครับผมและจากสเกลพลังที่มันกล่าวออกมาเอ่ยออกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเรียกได้เลยว่านี่แหละน่าจะเป็นจอมเวทที่โหดที่สุดของ MCU จริงๆนะครับผมและในตอนมาบุกเนี่ยก็ ในพล็อต Avenger ที่ออกมาเนาะพล็อต Kang Dynasty อ่ะเหล่าฮีโร่บนโลกอ่ะก็ไม่สามารถสู้กับ Immortus ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่า Immortus เนี่ยเก่งเวอร์แล้วก็โหดสุดๆไปเลยเลยครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับถ้า Immortus เนี่ยได้มามีบทในเรื่องราวของ MCU จริงๆเอาจริงๆนะพอข้อมูลเกี่ยวกับพล็อตของแคงเรื่องราวของแคงที่มันถูกตัดออกไปแล้วอะแล้วมันได้หลุดออกมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็อยากรู้เรื่องราวของแคงมากๆเหมือนกันเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะคือปัญหาของ Marvel เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวละครแคงหรอกนะในตอน Avenger ออกมาผมว่ามันก็มันเดือดนั่นแหละแต่ว่าจุดที่มันยากก็คือด้วยความที่ Marvel อ่ะจะเหมือนไปปลูกฝังรากของแคงเอาไว้เนี่ยหว่านเมล็ดเอาไว้ในหนังทุกเรื่องซีรีส์ทุกอย่างอ่ะมันยากมากๆที่จะทำให้ซีรีส์หรือหนังเหล่านั้นน่ะมันสนุกได้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ผู้คนเนี่ยไม่ได้มองไปถึงเรื่องราวข้างหน้าไม่ได้มองถึงเรื่องราว Avenger อย่างเดียวเพราะเราทำหนังออกมาเนี่ยโอเคเราต้องการจะทำไปภาคต่อถูกป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ไปดูหนังอ่ะมันสนุกณเวลานั้นด้วยไม่ใช่สนุกแค่ตอนไปดูภาคต่อมันก็เลยเป็นปัญหาที่ยากมากๆในการทำออกมานะครับผมแล้วก็อาจจะมีปัญหาตะกุกตะกักได้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเอาจริงๆผมก็ยังอยากดูเรื่องราวของแคงมากๆเลยนะครับผมก็นับว่าน่าเสียดายอ่ะคือแบบน่าเสียดายจริงๆถามว่า Doctor Doom น่าดูไหมก็น่าดูแต่ถามว่าแคงน่าดูไหมผมก็ตอบเลยว่าน่าดูเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวของ Immortus ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ